เฮ้ยนาวา คือเรื่องเมื่อตอนเย็นอ่ะ กูขอโทษนะเว้ย คือกูรู้เว้ยว่ามึงทำเต็มที่แล้ว
อืม กูก็ไปคิดมาแล้ว กูไม่มีสมาธิอย่างที่มึงบอกจริงๆนั่นแหละ กูขอโทษมึงเหมือนกันนะเว้ย กูขอโทษที่มองมึงไม่ดีด้วยอ่ะ
อืม เอ้ยปื๊ด กูก็ขอโทษมึงด้วยนะเว้ย กูว่ามึงสะเละเลย แต่จริงๆกูไม่ได้คิดอย่างที่ว่าเลยนะเว้ย
อืม กูเข้าใจมึงนะ
ผมขอโทษทุกคนนะครับ ผมทำตัวงี่เง่าเองครับ
ใช่ มึงมันงี่เง่า แต่มึงขอโทษแล้วทุกอย่างคือจบ เพราะมึงก็คือเพื่อนกูเสมอ
อืม ยังไงมึงก็เพื่อนกูด้วย
เพื่อนกูเหมือนกัน
เพื่อนทุกคนนั่นแหละ ลงเรือลำเดียวกันแล้วปะวะ พรุ่งนี้อะรอบแก้ตัว กูว่าพวกเราทำได้
ใช่
เออ
อืม
ทำให้เต็มที่เว้ย เต็มที่เออ
ยิ้มอะไรเหรอคะโค้ช
อะไรใครยิ้ม ไปไปไปนอนได้แล้วไปไปไปแยกย้ายแยกย้ายไปไป ไปไป
เนี่ย
เธอก็ไปนอนด้วย
ขอบคุณมากเลยนะคะโค้ช หนูมีโค้ชที่เยี่ยมที่สุดเลย
ไปเลยไปไปกับเขาเลยไปไม่ต้องมายิ้มไปเลย